สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ แล้วก็ F ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ วันนี้นะคะลูกอ๊อดก็จะนำเสนอนะคะใน เกี่ยวกับการเพาะนะคะ ลูกอ๊อด ของในช่วงฤดูหนาวนะคะว่าทำไมนะคะทางฟาร์มเราเนี่ยนะคะถึงจะไม่อยากเพาะนะคะในลูกอ๊อดเนี่ยในช่วงฤดูหนาว มันก็มีปัจจัย หลายอย่างนะคะหลายสาเหตุนะคะที่ไม่สามารถที่จะทำให้เราเพาะลูกอ๊อดได้หรือว่าไม่อยากเพาะในช่วงนี้นะคะ เพราะว่า ต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรนะคะ ว่าเราเคยทดลองแล้วก็เราเคยเพาะ ซึ่งปัญหาของเราที่เราทำมาเนี่ยก็คือว่าลูกอ๊อดที่เราเพาะนะคะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะคะมันไม่ค่อยแข็งแรง มันไม่ค่อยแข็งแรง ถ้ามันไม่แข็งแรงตั้งแต่ทีแรกนะคะ ก็ไม่ก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงเจริญเติบโตมาเป็นลูกกบได้นะคะ พอลูกอ๊อดนะคะออกมานะคะ ออกมาจากไข่นี่สามารถที่จะออกมาได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะคะ ประมาณลูกอ๊อดประมาณ เอ่อสี่วันห้าวันหรือไม่ก็สิบวันเนี่ยนะคะ ก็เริ่มที่จะทยอยตาย นะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งก็คือทนแรงกดดันของสภาพอากาศแล้วก็น้ำนะคะ ที่หนาวเย็นไม่ไหวนะเพราะว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะคะ น้ำของในบ่อเราเนี่ยก็จะหนาวก็จะเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมลูกอ๊อดนะคะฟาร์มกบเองเนี่ยนะคะถึงจะไม่อยากเพาะ ลูกอ๊อดนะคะในช่วงฤดูหนาวนะ ซึ่งเป็นฤดูที่หลายๆคนก็เพาะกันเยอะนะคะในแถบภาคกลางนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ ดุลพินิจของแต่ละฟาร์มนะคะ แล้วก็ ของแต่ละบุคคลนะคะที่มีความสามารถนะคะ แต่ของเราเนี่ยคือ เพาะด้วย ธรรมชาตินะคะ เราจะไม่ให้กินกระตุ้นเอ่อให้ให้ยาผสมอาหารนะคะ เพื่อกระตุ้นไข่มากมายนะคะ ส่วนมากเราจะใช้วิตามินซีนะคะในการที่จะผสมนะคะในลงไปในหัวอาหาร แล้วก็ให้มันกินตลอดเพื่อสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ภูมิคุ้มกันนะคะ พอพอได้ก็จะเป็น สาเหตุหลายปัจจัยตามมา นั่นก็คือไม่แข็งแรงแล้วก็ตายในที่สุดไม่สามารถที่จะ อนุบาลนะคะ ให้เจริญเติบโตมาเป็นลูกกบได้นะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทางฟาร์มเรานะคะ ไม่ค่อยอยากจะ เพาะเพาะลูกอ๊อดนะคะ ในช่วงหน้าหนาวสักเท่าไหร่ ก็มีหลายท่านนะคะ เอฟ ซี หลายท่านสอบถามเข้ามานะคะว่านะคะมีลูกกบไหมนะคะ ต้องเรียน ทุกท่านอย่างนี้ก่อนนะคะว่า เราไม่สามารถที่จะเพาะในช่วงฤดูหนาวได้นะคะ เนื่องจากสาเหตุดังกล่าวนะคะ ที่อธิบายมาข้างต้นนะคะ เราก็เลยไม่มีลูกอ๊อดนะคะ เพื่อที่จะจำหน่ายให้ท่านนะคะ เกษตรกรนะคะท่านไหนนะคะที่นะคะศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงกบ นะคะ ถ้าอยากถ้าท่านอยากลองนะคะในการผสมพันธุ์กบนะคะในช่วงฤดูหนาวนะคะก็สามารถที่จะทดลองได้นะคะเพื่อจะเป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็นบทเรียนนะคะให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะที่กำลังศึกษาแล้วก็กำลังเลี้ยงอยู่นะคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะให้ท่าน ทดลองแล้วก็เลี้ยงนะคะจะได้รู้ชีวิตความเป็นอยู่นะคะของ ตัว กบเองนะคะของตัวลูกอ๊อดเองแล้วก็การอนุบาล นะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะเท่าที่ลูกอ๊อดศึกษาแล้วก็ แถวที่ลูกอ๊อดอยู่เนี่ยก็คือจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมคะฟาร์มรอบๆเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะเพาะในช่วงหน้าหนาวนะคะเนื่องจากสาเหตุดังกล่าว นะคะก็เลยไม่ไม่ค่อยมีใครที่จะเพาะเพราะว่าความเสี่ยงมีเยอะนะคะความเสี่ยงที่จะรอดน้อยมากนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะไม่เพาะนะคะแล้วก็เก็บพ่อแม่พันธุ์เอาไว้ ในปีถัดไปดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วที่พูดมาก็คือเป็นเหตุผลรวมๆนะคะว่าทำไมนะคะทางเราถึงไม่เพาะ ลูกอ๊อดในช่วงฤดูหนาว นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ